Toyota Yaris ATIV 2026 ยังคงเป็นรถในกลุ่ม D-Segment ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย ด้วยรูปลักษณ์ที่กระทัดรัดขับง่ายเหมาะกับทั้งในเมืองและนอกเมือง แต่สิ่งที่ทำให้รุ่นปี 2026 นี้แตกต่างจากรุ่นก่อน คือการออกแบบใหม่ทั้งหมดที่ดูสปอร์ตและพรีเมียมยิ่งขึ้น ตั้งแต่ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์โฉบเฉี่ยวกระจังหน้าใหม่สไตล์โมเดิร์นที่ให้ความรู้สึกหรูเหมือนรถยุโรป มุมมอง ภายในห้องโดยสารของ Toyota Yaris ATIV 2026 เรียกได้ว่าปรับโฉมครั้งใหญ่ด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมที่ให้สัมผัสนุ่มนวล แผงคอนโซลกลางออกแบบใหม่ใช้งานง่ายพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่กว่าเดิม รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงเพิ่มความบันเทิงในทุกการเดินทาง เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าดีไซน์โอบกระชับตัวผู้ขับขี่ทำให้การขับขี่ในทุกเส้นทางสบายและมั่นใจมากขึ้น ในส่วนของพื้นที่ภายในนั้นยังคงเป็นจุดเด่นของ Yaris ATIV ที่ให้ความกว้างขวางเกินตัวทั้งพื้นที่วางขาและศีรษะของผู้โดยสารตอนหลัง รวมถึงพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวันหรือทริปสั้นๆ กับครอบครัว Toyota Yaris ATIV 2026 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตร Dual VVTi ให้กำลังเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมือง พร้อมระบบเกียร์ CVT ที่ให้ความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันสูงสุดถึงกว่า 23 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในคลาสนี้ ระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงใหม่ให้รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีกว่าเดิม ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลมั่นคงและนุ่มนวลขึ้น สำหรับรุ่นปี 2026 นี้ Toyota ยังได้ใส่ใจในเรื่องความปลอดภัยอย่างเต็มที่ ด้วยระบบความปลอดภัย ToyotaSafetySense ที่ประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคันถึง 6 ตำแหน่งกล้องมองรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์ช่วยจอดที่ทำงานอย่างแม่นยำ ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Yaris ATIV 2026 ยังถูกออกแบบให้ดูหรูหราและมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ไฟท้าย LED รูปทรงใหม่ที่เชื่อมต่อกันด้วยเส้นโครเมียมเงางาม ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วลายใหม่เพิ่มความสปอร์ตในทุกมุมมอง และสีตัวถังใหม่อย่างสีขาวมุกแหวน Pearl Crystal ที่สะท้อนความพรีเมียมแบบเรียบง่ายแต่หรูหราอย่างลงตัว หากพูดถึงระบบเทคโนโลยี Toyota ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะใน Yaris ATIV 2026 มาพร้อมระบบ Smart Entry ที่สามารถปลดล็อกรถอัตโนมัติเมื่อผู้ขับเข้าใกล้รถ และปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์แบบ Push Start พร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบดิจิทัลที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีระบบเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Toyota Connect ที่ช่วยให้เจ้าของรถสามารถตรวจสอบสถานะรถ เช่นน้ำมันระยะทางหรือแม้แต่ตำแหน่งรถได้แบบเรียลไทม์ผ่านสมาร์ทโฟน ในส่วนของสมรรถนะการขับขี่ Toyota Yaris ATIV 2026 มีพวงมาลัยไฟฟ้า EPS ที่ให้ความแม่นยำสูงระบบเบรก ABS EBD และ BA ที่ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ การเข้าโค้งและเปลี่ยนเลนทำได้มั่นใจ เสถียรภาพการทรงตัวดีขึ้นจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการทรงตัว VSC และระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง สำหรับผู้ที่ชอบความเงียบและความสบายโตโยต้าได้ใส่วัสดุดูดซับเสียงในหอลายจุดของตัวรถทำให้ห้องโดยสารเงียบขึ้นแม้ขับด้วยความเร็วสูงบนทางด่วน ระบบแอร์เย็นเร็วทันใจพร้อมช่องแอร์ด้านหลังที่เพิ่มความสบายให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่ง และแน่นอนจุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบใน Yaris ATIV คือความคุ้มค่าทั้งราคาที่เข้าถึงได้ง่ายค่าบำรุงรักษาต่ำและความทนทานของแบรนด์โตโยต้าที่ได้รับการยอมรับในประเทศไทยมานานหลายปี รุ่นนี้ยังมาพร้อมการรับประกันคุณภาพสูงสุดถึง 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร พร้อมศูนย์บริการทั่วประเทศที่รองรับทุกจังหวัด Toyota Yaris ATIV 2026 จึงถือเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถยนต์ขนาดกระทัดรัด ดีไซน์หรูประหยัดน้ำมันมีเทคโนโลยีครบและระบบความปลอดภัยมาตรฐานสูงเหมาะกับทั้งผู้ขับมือใหม่ หรือผู้ที่ต้องการอัปเกรดจากรถคันเดิมให้ดูพรีเมียมและทันสมัยขึ้น ถ้าคุณกำลังมองหารถซีดานขนาดเล็กที่ให้ทั้งความสวย ความประหยัดและความปลอดภัย Toyota Yaris ATIV 2026 คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง มันไม่ใช่แค่รถที่ใช้ในชีวิตประจำวันเท่านั้น แต่ยังเป็นเพื่อนร่วมทางที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของคนยุคใหม่ได้อย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง MotorMotive เพื่อไม่พลาดการอัปเดตรถใหม่รุ่นต่อไป เราจะพาคุณไปรู้จักกับยานยนต์รุ่นล่าสุดจากทั่วโลกก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ